สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมบอล hongjor เรื่องหลอน และที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี้ นั่นก็คือ pod cast hongjor นั่นเอง ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks ก็ดี แล้วก็การสมัครสมาชิก ผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง หากมีตกหล่นบางท่านไม่ได้เอาขึ้นในทุกๆคลิป บางทีผมเองก็ลืม ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วย ไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นอย่างอื่น คดีที่ผมได้หยิบมาเล่าในวันนี้ครับ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้มีการสูญเสีย ไม่ได้มีใครตายก็เถอะ แต่มันยังคงความหลอน ยังคงความอำมหิตอยู่ ยังคงความน่ากลัว แล้วก็ผมก็คิดว่าคุณผู้ฟังไม่น่าจะเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ผมเดาว่าแบบนั้น มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเธอได้ตั้งครรภ์ อายุครรภ์ก็ประมาณสักสามเดือนถ้าจะได้ ปรากฏว่าผ่านไปสามเดือนหลังจากนั้นเธอมีอาการผิดปกติ เธอเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอเป็นอะไร มีต่อมน้ำเหลืองบริเวณใต้คอมันบวมออก ร่างกายที่ตัวเองรับรู้ รู้ว่าตัวเองอ่อนเพลีย หมอบอกว่าเธอติดเชื้อ เอช ไอ วี เธอมีเลือดเป็นบวกนี่ ช็อกสิครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นคดีอาชญากรรมคดีหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันไม่ได้มีการตาย พูดแบบนั้นก็ไม่ถูก ไม่ตายก็จริงครับ แต่เธอตายทั้งเป็น มีการตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปี แล้วคนร้ายคือใคร ทำไมมาถึงเป็นแบบนี้ได้ ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้จบ คุณผู้ฟังคงไม่อยากจะเชื่อครับว่ามีเคสแบบนี้อยู่ด้วย ไปฟัง งั้นผมจะเริ่มที่รัฐลุยเซียนาครับ เป็นรัฐหนึ่งที่อยู่ในอเมริกา น้อยมากครับที่เจอเคสแบบนี้ ผมเองก็พยายามที่จะสรรหาเรื่องราวนะครับ ที่มันไม่ซ้ำกับชาวบ้าน ถึงแม้ว่าบางคลิปคุณผู้ฟังอาจจะเคยฟังที่ไหนมาแล้ว อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วย หวังว่าคุณผู้ฟังคงไม่ได้เบื่อในการฟังซ้ำ เพราะว่าผมคิดว่ามันอยู่ที่ใครเอาไปเล่าก่อนก็แค่นั้นเอง จนไปเจอเรื่องนี้ครับ ยังไงก็ต้องหยิบมาเล่าให้ได้ เริ่มต้นด้วยผู้หญิงท่านหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเจนิส ทาฮาน เธอเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน พ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้า โดยครอบครัวของเธอทั้งหมดได้พักอาศัยอยู่ที่เมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าราฟาเยต อย่างที่บอกไปก็คือเมืองนี้จะอยู่ในรัฐลุยเซียนาอีกทีหนึ่ง เจนิสเธอมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนโดยมีผู้ชายนะครับสองคนแล้วก็มีพี่สาวคนหนึ่งส่วนเธอเป็นน้องคนสุดท้องครอบครัวไม่ได้มีประวัติอะไรที่มันไม่ดีเลย ครอบครัวค่อนข้างอบอุ่นครับเพราะฉะนั้นผมจะเจาะจงไปที่เจนิสอย่างเดียว เจนิสเธอจบโรงเรียนมัธยมเหมือนจะเป็นโรงเรียนประจำเมือง ผมไม่รู้ว่าลาฟาเยตเนี่ยมันเป็นจังหวัดหรือเปล่าถ้าเป็นบ้านเรา อ่าเป็นโรงเรียนของประจำที่นั่นเลยชื่อว่าโรงเรียนลาฟาเยตแพริสสคูล เธอเรียนอยู่ที่นั่นจนจบหลังจากนั้นก็เข้ามหาลัยในสายงานของตัวเองเธอใฝ่ฝันครับว่าเธออยากจะเป็นพยาบาล ตามข่าวบอกว่าเธอเรียนเฉพาะทางทางด้านพยาบาลเลยอาจจะเป็นคณะมหาลัยวิทยาลัยผมก็ไม่ได้มีข้อมูลสักเท่าไหร่ จนเรียนจบก็ได้ทำงานฝึกงานอยู่สถานที่ที่หนึ่ง ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่คนเรียนพยาบาลใฝ่ฝันที่จะเข้าไปหนึ่งเนื่องด้วยการการันตีจบออกมาแล้วจะต้องมีงานทำแน่นอนไม่ว่าคุณจะไปสมัครงานสังกัดไหนๆเขาเห็นโปรไฟล์ background ที่นี่ยังไงเขาจะต้องรับคุณเข้าทำงาน สถานพยาบาลนี้ชื่อว่า College of Nursing ผมเดาว่าน่าจะเป็นมหาลัยที่อยู่ในลุยเซียนาหากคุณผู้ฟังรู้จักสถานที่นี้ก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ใครอยู่ในวงการพยาบาลก็พิมพ์คอมเมนต์ชี้แจงผมได้ ในขณะที่เธอฝึกงานอยู่ที่นี่เธอก็ได้คบกับผู้ชายคนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่าอยู่ในสายงานเดียวกันหรือเปล่าผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าชาลโรเบิร์ต หลังจากที่แต่งงานกันก็มีลูกกันหนึ่งคนชื่อว่าเจฟฟี่ สิ่งที่คุณผู้ฟังเห็นไปพร้อมกับผมนั่นก็คือเธอมีผัวเธอมีสามีนะแล้วก็มีลูกโดยปกติแล้วเธอเพียบพร้อมนะครับถ้ามองกันแบบนั้น มีลูกมีผัว เรียนจบพยาบาลคือมันไม่มีแล้วถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ละเงินเดือนก็พอมีกินมีใช้ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรทั้งสิ้น แต่มันมีบางอย่างครับที่ทำให้ชีวิตคู่ของคนคนหนึ่งเขาเปลี่ยนไปโดยที่ว่าความรักความใคร่นะครับมันไม่สามารถเข้าข่ายออกใครได้ มันไม่สามารถเจาะจงได้ว่าอาชีพนั้นจะไม่ทำแบบนี้อาชีพหมออาชีพครูจะต้องปลอดจากการเรื่องชู้สาว ของพวกนี้มันอยู่ที่ ดี เอ็น เอ ของแต่ละคนไม่สามารถอ้างถึงสถาบันได้เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปจะต้องประพฤติเอาเองควรไม่ควรตัดสินใจเอาเอง ก็อย่างที่บอกครับเธอเก่งเขาเห็นโปรไฟล์เขาก็รับแหละเธอได้เข้าไปทำงานที่โรงพยาบาล Lafayette General Medical Center เป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของรัฐลุยเซียนา ในเรื่องอุปกรณ์ก็ดีที่มันทันสมัยการบริการอะไรต่างๆที่นี่ครบครันครับ ปรากฏว่าเข้าไปทำงานตรงนั้นเป็นพยาบาลก็ไปรู้จักกับหมอมากมายแต่เรื่องนี้จะขอโฟกัสไปที่หมอคนหนึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ชื่อว่าริชาร์ด สมิธ อายุตอนนั้นเห็นบอกว่าประมาณ สี่สิบเจ็ด ปี ผมจะขอเรียกว่าหมอมิตรก็แล้วกัน เอาเรียกให้มันสั้นๆถนัดปากหน่อย หมอมิตรเขามีดีกรีประสบการณ์นี่คือไม่ต้องพูดถึง ประวัติที่เขาอยู่โรงพยาบาลแห่งนี้ สิบห้า ปี นี่ยังไม่รวมอดีตที่เขาเคยเป็นหน่วยแพทย์ทหารมาก่อน ผมก็เรียกไม่ถูกกับนาวิกโยธินอะไรนี่แหละ สมัยที่เขาหนุ่มๆ เขาเป็นแพทย์ตั้งแต่ตอนนั้น มันก็เป็นขบวนการไต่เต้าขึ้นมาจนจบด็อกเตอร์เป็นหมอ ความเก่งของเขาเนี่ยเก่งหลายอย่าง เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางเดินอาหารนี่คืองานถนัดเขาเลยนะ เฉพาะทาง สาวๆคนไหนครับ ไม่ว่าจะไปอมอะไรมาแล้วติดคอ สามารถไปหาหมอคนนี้ได้ หมอมิตรเขาจะช่วยสอดส่องดูแลให้เป็นอย่างดี อาจจะมีติดต่อเบื้องหลังในกรณีพิเศษ กรณีถ้าคุณสวย คุณถูกใจ อาจจะดูแลดีหน่อย บอกเขาได้หายทุกราย อย่างว่าครับทุกอย่างมันอาศัยประสบการณ์ทั้งนั้น รวมไปถึงเรื่องความรัก เจนิสครับมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับหมอคนนี้ เธอก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่ทุกๆวัน ก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดหมออยู่แล้ว แต่ถ้ามันจะใกล้ชิดพิเศษ มันอาจจะเริ่มจากจุดที่นัดกันไปทานข้าว อันนี้ตามเนื้อข่าวบอก ในเมื่อเธอก็รู้อยู่ว่าเธอมีผัวมีลูก คุณผู้ฟังเองก็รู้ เพราะผมบอกไป แต่มันห้ามใจไม่ได้ มันจะห้ามใจไงคุณผู้ฟัง ในเมื่อผัวอยู่ที่บ้านนู่น อันนี้อยู่ในเวลางาน เวลาคุยกันมาถูกใจถูกไหม ลองนึกดูครับ เวลาคุณผู้ฟังถูกใจใครสักคนหนึ่ง เอ่อ ไปเจอเงี้ย คุณผู้ฟังจะเก็บแล้วถ้าเขาเล่นด้วย จะหาช่องโหว่ที่จะไม่ให้สามีน่ะรู้ อันนี้เรื่องจริงต่อให้ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงก็ตาม แต่ไม่รู้แหละเอาตรงนี้ก่อน เอาให้มันรอดก่อน เอ๊ะ เธอก็ทำอย่างนั้นครับ ทำบ่อยๆเข้า มันก็เป็นการกัดไม่ปล่อย นะ ถูกต้องไหม จากเวรไม่ตรงกันก็แลกเวรให้มันตรงกันซะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันแลกเวรกับเธอนะ ฉันอยากอยู่กับหมอคนนี้ อ่า ฉันต้องไปช่วยหมอมิตร หมอมิตรเขานัดฉันแล้ว อะไรประมาณนี้ครับ ที่จะบอกหมอมิตรนะอายุสี่สิบเจ็ด เมียนะกี่คนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆครับ มีลูกสามคน ไม่เป็นไรเจนิส หนูไม่ใช่เป็นคนแรกลูก หนูไม่ต้องตื่นเต้นหรอก อ่ะ เดี๋ยวหมอจัดการได้ เราจะรู้กันแค่นี้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เขาแอบคบกันมีอะไรกันอ่ะ สิบปีนะ ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องบ้าบอขึ้น สิบปีคุณผู้ฟัง บางข่าวบางสื่อเคยท้อง แต่เอาลูกออก อันนี้จริงไม่จริงผมไม่แน่ใจ แต่มีบางสื่อลงแบบนี้จริงๆ เออ ผัวเมียอีกคนนึงก็นอนอยู่ที่บ้านไป เออ เขาไปทำงานของเขา อืม เอาโอเคนะ เมื่อตกลงพร้อมใจกันเดินทางเส้นเล็กๆ เขาได้สัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรแบบปากเปล่า ฝ่ายชายหมอมิตรก็ได้บอกกับฝ่ายหญิง อ่า เจนิสหนูลูก เอ่อ พี่หมอก็รักหนูไปแล้ว พี่หมอพร้อมลูก พร้อมที่จะดูแลทั้งลูกแล้วก็เจนิส เพราะฉะนั้นสบายใจได้ แต่พี่หมอมิตรขออย่างเดียวได้ไหมลูก ขอให้ลูกเนี่ยไปเคลียร์กับสามีให้มันจบๆซะ ลูกเจฟฟี่น่ะที่ติดมาด้วยหมอรับได้ ไม่ต้องห่วงหมอจะดูแลทุกอย่าง เรียนจบอยากเป็นหมออยากเป็นแพทย์อยากเป็นอะไร เดี๋ยวเซ็นให้จัดการจบเลย โอเคไหมลูก เคลียร์นะ ส่วนของพี่หนูไม่ต้องกังวลลูก เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์เอง ที่บ้านมันก็แก่จะตายอยู่แล้ว อีกไม่กี่ปีมันก็ตายแล้ว เคลียร์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบ แล้วก็เราก็อาจจะแต่งงานใหม่เดี๋ยวมันเป็นเรื่องของอนาคต เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาตรงนี้ให้มันจบก่อน หนูสัญญานะ ตกลงสัญญากันแบบนี้ อันนี้คือเรื่องจริงผมไม่ได้มุก ตกลงอะไรกันเสร็จสรรพคุณผู้ฟังคิดว่าผลมันออกมาเป็นยังไง เจเนตเนี่ยทำให้นะไปหาเรื่องเลิกกับชาว เลิกจนได้ครับไม่รู้แหละจะอ้างด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ครับมีการฟ้องหย่ากันแล้วก็บอกจะรับเลี้ยงลูกเองคุณไม่ต้องสนใจหรอก ดูครับคนคนหนึ่งทำได้ ผมเข้าใจครับในเมื่อถูกใจคนหนึ่งมันทำได้หมดอันนี้ไม่ว่ากันการที่ทำลงไปแล้วตัดสินใจลงไปท่านเลือกในสิ่งที่มันดีเลือกคนดีมันก็เป็นที่น่ายินดีถูกไหม แต่บางอย่างครับมันกลับไม่ใช่ คบกันไปเรื่อยๆประมาณสักปีหนึ่งได้เจนิสเนี่ยไปเคลียร์ให้ฝ่ายชายเนี่ยจบ จบแบบไม่มีพันธะผูกพันกันเลย แต่ฝั่งเนี้ยหมอมิตรเนี่ยยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย แต่บอกว่ากำลังเคลียร์อยู่ใจเย็นลูกของแบบนี้มันต้องใช้เวลาลูกพี่ทั้งสามคนกำลังค่อยๆทยอยเคลียร์อยู่แต่ตอนนี้มีปัญหานิดนึง ทุกครั้งครับเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันฝ่ายหญิงครับที่น่าจะเป็นเมียหลวงผมเดาว่าเป็นแบบนั้น ก็มักจะโทรตามนะเจนนี่ก็ไม่พอใจละก็คงน่าจะมีงงมีงอนเมื่อไหร่พี่จะเลิกให้มันขาดขาดเนี่ยหนูหนูอยากจะอยู่กับพี่ใจจะขาดแล้วก็อย่างที่บอกครับทุกครั้งก็จะบอกว่าอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งรอก่อน ความเป็นจริงครับมันไม่มีวันที่เป็นแบบนั้นฝ่ายชายหมอมิตรเนี่ยหลอกที่จะจิ้มฝ่ายหญิงแค่นั้นเองหลอกให้ผู้หญิงเป็นชู้ แต่ฝ่ายหญิงเจนิสเนี่ยก็ทำไงได้คุณผู้ฟังสิบปีอ่ะคุณผู้ฟังมันจะไปไหวได้ไงเธอก็มีแอบนอกลู่นอกทางเอ่อหมอนานๆเรียกสะกิดทีนึงเดี๋ยวเขาไปหามัน เออกูก็ไปแวะตรงอื่นก่อนอะไรประมาณนั้นครับเธอก็มีแอบคบเล็กคบน้อยอีกทีนึงอีกต่อหนึ่งตามข่าวบอกแบบนั้นฝ่ายชายจะไปพอใจได้ไงหึงสิครับ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละของกูแต่ไม่เลิกแต่มึงก็ต้องอยู่กับกูกูไม่ยอม บ่อยเข้าบ่อยเข้ามันเกิดเป็นความหมางกันเออถ้าเป็นคนอื่นมันมีข่าวให้เห็นอยู่บุกยิงบุกฆ่ากัน แต่เคสนี้ครับอำมหิตกว่านั้นเดี๋ยวคุณผู้ฟังฟังไปเรื่อยๆเรื่องราวมันจะยิ่งเข้มข้น ในเมื่อฝ่ายชายไม่ชอบก็ต้องที่จะจับผิด ทุกครั้งเขาจะต้องขู่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงลงออกไปจากชีวิตกูมึงจะต้องตายทั้งเป็น คำพูดนี้มันไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรคำว่าตายทั้งเป็นไม่มีใครคิดหรอกครับเจนิสเธอก็กลัวเธอก็เลยออกไปไม่สุดในเมื่อสายงานเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาเจออีกแล้วกลายเป็นก็ต้องทนคบอยู่แบบนั้นแหละและทุกครั้งนะเวลาจิ้มกันฝ่ายชายเขาขู่ว่าถ่ายคลิปไว้แล้วเอาดิเดี๋ยวประจานเอาดิเออลองไปดูดิเอาดิ จนมันมาถึงวันวันหนึ่งเจนิสเธอตั้งครรภ์ตั้งท้องมีลูกอีกคนหนึ่งอ่ะก็มาบอกหมอมิตร หมายถึงว่าน่าจะท้องกับหมอมิตรหรือเปล่า แต่หมอมิตรกลับไม่แน่ใจครับว่าลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยมันของใคร ในเมื่อพฤติกรรมของเธอครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วเธอไม่ได้คบแค่หมอมิตรแค่คนเดียว เพราะว่าไอ้ที่คบอยู่มันไม่ได้ดีเขาหลอกเขาหลอกจิ้มเขาหลอกแทงเธอแอบไปมีอะไรกับใครแล้วก็คิดว่าท้องกับคนนั้นซึ่งตามเนื้อข่าวไม่ได้เอ่ยชื่อ ไอ้สิ่งที่มาบอกเนี่ยมันก้ำกึ่งว่าจะเป็นลูกใครกันแน่คือตั้งใจแหละน่าจะให้ฝ่ายชายหมอมิตรรับผิดชอบ หมอมิตรก็ไม่ได้พูดอะไรครับลูกฉันหรออ่ะก็คบกันมาต่อเรื่อยๆอีกนิดหนึ่งประมาณครับอายุครรภ์ก็ประมาณสักเดือนสองเดือนหมอมิตรเลิก ให้เหตุผลว่าเขาตัดใจกับเมียคนเก่าเนี่ยไม่ได้เมียเขาไม่ยอมเราเลิกกันนะ เจนิดเคว้งครับแต่ไม่เป็นไรกูมีสำรองอยู่กูมีผัวกูอีกคนหนึ่งอยู่เหมือนกับว่าเสียใจกันอยู่พักหนึ่งเลิกกันด้วยดีความเป็นจริงไอ้ที่บอกเลิกเนี่ยเพราะแค้น ไปสืบมาแล้วว่าเธอแอบคบกับผู้ชายคนหนึ่งและไอ้ลูกในท้องเนี่ยน่าจะเป็นของผู้ชายคนนั้นนั่นแหละไม่ใช่ลูกของกูหรอก ในเมื่อจบกันด้วยดีผ่านไปเดือนนึงแล้วเข้าเดือนที่สองเดือนที่สามอายุครรภ์ของเธอไปสามเดือนมันตรงกับวันที่สี่สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มันเป็นตอนกลางคืนครับคืนนั้นหมอมิตรโทรหาฝ่ายหญิง บอกว่าเธอท้องนี่เธอควรที่จะฉีดวิตามิน บี สิบสอง อีกแล้วนะ ก่อนหน้านี้ครับเจนนี่เขาก็เคยฉีดเมื่อประมาณทักสามปีหรือสี่ปีที่แล้วนี่แหละ คนที่ฉีดก็เป็นหมอมิตรนี่แหละฉีดให้เธอ วิตามิน บี สิบสอง ที่ผมหาข้อมูลได้มันจะเป็นพวกอาหารเสริมก็แล้วกันเสริมภูมิคุ้มกันรักษาหวัด สามารถลดความเครียดได้ลดน้ำหนักได้ไม่ใช่ว่าผมบอกแบบนี้คุณผู้ฟังไปหามาฉีดแล้วนะไม่เอานะครับไปปรึกษาหมอก่อนนะครับผมไม่แนะนำให้ทำโดยพลการ หมอมิตรโทรไปตอนกลางคืนของวันที่สี่พรุ่งนี้เช้าเธอมาทำงานเธอก็หาเวลาว่างไปฉีดเลยฉีดเดี๋ยวนั้นเลยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรก็ฉีดวิตามิน ใครจะไปรู้ครับว่าสิ่งที่หมอฉีดให้ มันไม่ได้เป็นวิตามิน และสิ่งนี้นะครับมันจะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งตายทั้งเป็นมันติดตัวไปตลอดชีวิต มันไม่สามารถหายไปจากชีวิตเธอได้ หลังจากที่เธอฉีดเสร็จมันก็ปกติครับมันใช่ว่าจะเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นอาการข้างเคียงมันนับหลังจากนั้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งเธอเริ่มวินเวียนเธอเริ่มเวียนหัว มีอาเจียนอ้วกออกเนื้อตัวรู้สึกว่าอ่อนเพลียครับ เอ๊ะพักนี้ทำไมไม่สบายบ่อยเธอก็ปรึกษาเพื่อนที่เป็นพยาบาลด้วยกัน ก็เธอท้องไงแล้วแกท้องคนแรกเธอไม่เป็นอย่างนี้เหรอเธอก็กลับนึกย้อนไปฉันท้องลูกคนแรกก็ไม่เคยเป็นแบบนี้นะนี่มันรู้สึกลุมๆแปลกๆรู้สึกเวียนหัวมันไม่ใช่อาการแพ้ท้องอ่ะ ระยะเวลามันผ่านไปเกือบที่จะเดือนครับ จนผลข้างเคียงมันเริ่มออกมาละ เธอมีต่อมน้ำเหลืองใต้คอนะครับบวม หลังจากนั้นก็อาจจะมีอาการท้องเสียท้องร่วงตามมาด้วย คืออาการข้างในมันผิดปกติไปหมด เมื่อเธอรู้ตัวว่ามันแปลกก็รีบเข้าไปปรึกษากับแพทย์ที่รับฝากครรภ์เธอ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ตรวจวินิจฉัยอะไรของเธออยู่แล้วไอ้ที่เธอเป็นแบบนั้นครับเธอกลัวกังวลว่าลูกของเธอจะผิดปกติไปด้วยหมอเห็นวินิจฉัยจับเธอตรวจเลือดทันที แล้วสิ่งที่มันช็อกคุณผู้ฟังฟังให้ดีนะ เธอได้รับเชื้อ เอช ไอ วี เธอติดเอดส์นั่นเอง มันเป็นไปได้ไงคุณผู้ฟัง เธอช็อกเธอทำอะไรไม่ถูกเธอตกใจแบบชนิดที่เรียกว่า เอ่อเข่าทรุดอ่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นใครครับคุณผู้ฟังลองนึกว่าเป็นคุณผู้ฟังก็แล้วกัน หลังจากนี้คือมันทั้งชีวิตกูแล้วนะเว้ย และจะว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคือไม่รู้สาเหตุไง หมอบอกไม่ต้องตกใจนะลองคิดดีๆว่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงหรือเปล่า เธอก็คิดเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยหรือว่าผัวใหม่กูว่าก็รีบโทรแจ้งไปให้รีบตรวจเลือดเลยผัวคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อในเรื่องอะนะ ที่เธอคบซ้อนอีกทีนั่นแหละเออก็ไปโทรเช็คให้ไปรีบตรวจเลือดปรากฏว่าผลเลือดออกมาเขาก็ปกติ เฮ้ยคนไหนวะ เอาแล้วไงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเธอไปอะไรกี่คน เธอรู้ตัวเธอเองแต่ปรากฏออกมาแล้วไล่เช็คหมดละไม่มีใครติดเชื้อเลย แล้วเชื้อมันมาจากไหน เพราะฉะนั้นมันเหลืออยู่แค่คนคนเดียวครับก็รีบเข้าไปหาหมอมิตรหมอมิตรด่า สมน้ำหน้า ก็ในเมื่อมึงทำตัวอย่างนี้ไงก็สมควรแล้วไงมึงต้องดูตัวมึงเองเธอบอกให้หมอมิตรเนี่ยไปตรวจเลือดแล้วก็เอาหลักฐานมาโชว์เธอเธอคิดว่าหมอมิตรอาจจะมีเชื้อ หมอมิตรก็ยืนยันครับในเมื่อเขาบริสุทธิ์เขาไม่มีเชื้ออยู่แล้วนี่ไปตรวจอะไรมาเสร็จสรรพก็ยื่นให้ดูเออมึงแหกตาดูซะว่ากูไม่มี มึงนั่นแหละ ช็อกซ้ำไปอีกแล้วเชื้อมันมาจากไหน ตอนนั้นเธอยังไม่ได้เอะใจว่าในสิ่งที่เธอฉีดยาในวันนั้น ยังไม่ได้เอะใจเบื้องหลังเธอมันก็มีเรื่องวุ่นวายที่มันไม่ได้สะอาด อืมก็พูดไม่เต็มปากหรอก ปรากฏว่าสิ่งที่มันเลวร้ายไปกว่านั้น นอกจากที่เธอติดเชื้อแล้วหมอว่ามันมีอยู่ทางหนึ่งตอนนี้ที่ทำได้ก็คือเธอต้องยุติการตั้งครรภ์ ลูกของเธอได้ติดเชื้อไปที่เรียบร้อยแล้ว เธอเลือกที่จะเชื่อตามคำแพทย์ที่เขาแนะนำเธอมองว่าการคลอดลูกออกมาแล้วมันมีความบกพร่องนั่นหมายถึงว่าคนคนหนึ่งเกิดมาเขาจะต้องตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิต คุณผู้ฟังลองคิดเอาเองครับว่ามันน่าจะทรมานขนาดไหน ยุติครรภ์อะไรเรียบร้อยก็เริ่มที่จะดำเนินการ คนปกติถ้าเขาติดเชื้อเขาจะรับสภาพเขาได้ถึงแม้ว่ามันจะใช้ระยะเวลานานหนึ่งเดือนสองเดือนยังไงคุณรู้ตัวครับว่าคุณมีพฤติกรรมเสี่ยง เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวคุณเองที่คุณทำกับกรณีแบบนี้ครับเธอรู้ตัวเองดีแล้วก็เธอสืบสอบมาหมดแล้ว ไอ้ที่เสี่ยงนะกูไปเสี่ยงจริงแต่กูเช็คมาหมดแล้วไม่มีใครให้เชื้อเอดส์กับเธอเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่มันผิดวิสัย เธอก็เลยทำการเข้าแจ้งความกับตำรวจให้ตรวจสอบหมอมิตรคำให้การที่เธอให้กับตำรวจมันส่อแววไปว่าเรื่องนี้นะครับมันน่าจะเป็นการจงใจ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร หลังจากที่ทำการสืบประวัติของทั้งคู่ก่อนที่เธอจะตั้งครรภ์เธอได้ไปบริจาคเลือดกับองค์กรหนึ่งและมันแน่นอนอยู่แล้วเขาต้องวินิจฉัยเลือด ถ้าเธอมีเชื้อตั้งแต่ตอนนั้นเธอไม่สามารถให้เลือดได้ อันนี้คือหนึ่ง ระยะเวลาหลังจากนั้นครับมันมาเพียงแค่สี่เดือนเอง ไทม์ไลน์ต่อมาที่มันชัดเจนหลังจากที่เธอตั้งครรภ์ไปแล้ว การฝากครรภ์หมอเขาจะตรวจหมดเพราะฉะนั้นในใบตรวจมันไม่มีความผิดปกติอะไรเลยจนมันเดินทางมาถึงหลักฐานที่มันมาตันมันมาเจอทางตันกับไอการฉีดวิตามิน บี สิบสอง โดยคำสันนิษฐานในตอนแรกมันยังหาหลักฐานที่จะมัดตัวใครคนหนึ่งตอนนั้นคือมันยังไม่ใช่แบบนั้นเออมันยังมัดไม่ได้เข็มตอนนั้นคือไม่รู้มันไปไหนแล้วที่เขาฉีดให้ อีกอย่างเขาคิดไม่ถึงกันว่าคนคนหนึ่งจะทำได้ลงคอ ตำรวจไปวินิจฉัยว่าไอ้เข็มที่เอามาน่ะมันอาจจะไม่สะอาดแค่นั้น เออมันอาจจะเป็นเข็มที่ใช้แล้วแล้วเลือดมันปนกันหรือว่ายังไงนี่แหละ มันหยุดอยู่แค่นี้จากนั้นก็มีการฟ้องร้องกันเรื่อยมายังไงกูก็ไม่ยอมในเมื่อเป็นมึงนี่แหละที่เอาเชื้อมาให้กูมันจะด้วยวิธีใดก็ช่างสืบไปสืบมาฟ้องร้องกันอยู่นานหลักปีเห็นบอกว่ามีการคาดโทษไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกันตัวออกมา หมอมิตรก็ออกมาใช้ชีวิตปกติ จนแล้วจนเล่ามันกินเวลาไปสี่ปีที่เขาหาหลักฐานมัดตัวหมอคนนี้ได้ จากพศสามสิบเจ็ดคำพิพากษามันตรงกับวันที่ยี่สิบสามตุลาคมในปีพศสี่สิบเอ็ด หลักฐานอะไรพร้อมครับ ตำรวจทีมแพทย์นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์อะไรเขาช่วยกันสืบปรากฏว่าเขาไปไล่เลียงหาประวัติผู้ป่วยที่มีเชื้อ เอช ไอ วี ที่เคยรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนี้นะครับคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงมากที่สุดไม่รู้แหละเขาจะสุ่มตรวจสามสิบคนสี่สิบ ห้าสิบ ร้อย ไม่รู้ สุ่มตรวจปรากฏว่าสุ่มตรวจได้ไปสามสิบคนก็เท่านั้นก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าดอนแมคเคลแลน หลังจากที่ตรวจ ดี เอ็น เอ พบว่า ดี เอ็น เอ ที่มันเป็นเลือด ของของดอนเนี่ยมันมาอยู่ในเลือดของเจนิสด้วย แล้วถามว่าเคยมีอะไรเขาไหม ต่างคนต่างก็บอกว่าไม่รู้จัก พีคไปมากกว่านั้นอีกคุณผู้ฟังเขาบอกว่ามีหมอคนนึงเรียกเขาไปเจาะเลือด และเอารูปภาพให้ดูว่าใช่หมอคนนี้หรือเปล่าดอนเขาพยักหน้าใช่ แล้วเวลาอะไรมันตรงกันหมดเลยครับเรียกมาเจาะในวันที่สิบสี่ ตกคืนนั้นคือโทรหาเจนิสเลย ให้เรียกมาฉีด บี สิบสอง โป๊ะแต่คุณผู้ฟัง ดอนบอกว่าในวันนั้นอยู่ๆก็มีหมอท่านหนึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะด้วยอะไรเขาอาจจะสุ่มตรวจเลือดอาจจะเป็นการติดตามผู้ป่วยก็ได้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยนะว่าหมอเนี่ยคือ คือคนละส่วนกันคือไม่ได้เกี่ยวข้อง ไปเอาเบอร์มาจากไหนก็ไม่รู้ตำรวจก็สืบมาอีกมันก็จะมีวงในที่เขาหลอกเอามาได้ก็แล้วกันในเมื่อเรียกมาเขาก็ยินยอมอยู่แล้วมันก็เป็นผลดีกับเขาด้วยหมอก็ทำการฉีดเลือดแล้วก็ดูดออกไปความอำมหิตมันอยู่ตรงนี้ เอาเลือดนี้แหละไปฉีดให้ผู้หญิงคนหนึ่งรู้ฟัง นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเลือดเนี่ยจะอยู่ข้างนอกได้สิบสองชั่วโมงก็อย่างที่ผมบอกไงข้ามวันเท่านั้นก็ฉีดให้เลย จนสุดท้ายในเมื่อศาลถามว่าเขายอมรับผิดหรือเปล่า เขาก็ยอมรับผิดว่าเขาทำแบบนั้นจริงๆเขาบอกว่าทำเพราะหึงเพราะห่วง และในที่สุดคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าศาลตัดสินยังไงศาลตัดสินเขาจำคุกห้าสิบปีโทษฐานพยายามที่จะฆ่าเลยนะ แต่เขาติดจริงๆครับเพียงแค่สิบเจ็ดปีเขาก็ได้ออกมา ส่วนชีวิตของเจนิสฝ่ายหญิงนับว่าในความโชคร้ายของเธอนะครับก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างถึงแม้ว่ามันจะเป็นรางวัลปลอบใจก็ตามไอการที่มีเชื้อร้ายเข้ามาอยู่ในชีวิตเธอมันไม่สามารถลบไปได้จริงๆ แต่สิ่งที่มาทดแทนได้ในระหว่างที่เธอกำลังดำเนินคดีฟ้องกันกับผู้ชายที่ชื่อว่าชมิดเนี่ยเธอได้พบรักกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่พร้อมที่จะดูแลกันไป ต่อให้แม้ว่าผู้หญิงอื่นที่ผู้ชายคนนี้สามารถเลือกได้แต่เขากลับเลือกเธอ มีการแต่งงานอะไรพร้อมเรียบร้อยปัจจุบันคิดว่ายังคงเป็นรักแท้อยู่เพราะว่าผมหารูปได้แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าถ่ายเมื่อปีไหนปัจจุบันก็คิดว่าเธอน่าจะมีชีวิตอยู่ ผมหลังจากที่ได้อ่านเคสนี้ครับถึงกับอึ้งพูดไม่ออก คือยังไงไม่รู้เลยต้องหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังให้ได้ไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอจริงๆโอเคละที่ผมเคยได้ยินนะครับอาจจะเป็นแบบตัวเองมีเชื้อแล้วก็ไปไล่มีอะไรกับใครเข้าไปเรื่อย เพื่อที่ต้องการว่าเอาสะใจเขาว่าแต่กรณีแบบเนี้ยไอ้ที่ไปดูดเลือดผู้ป่วยมาเนี่ยแล้วฉีดให้คนคนหนึ่งเนี่ย โหจิตใจแม่งทำด้วยอะไร แต่ผมพอที่เข้าใจได้มันเป็นกรณีพิเศษเขามีเรื่องความรักความใคร่เข้ามาเกี่ยวข้อง กรณีเคสทั่วไปอาจจะเกิดขึ้นยากหวังว่าเป็นแบบนั้น เอาล่ะคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นยังไงกับเคสประเภทนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวแบบนี้ที่ผมหยิบมาเล่าก็พิมพ์เป็นกำลังใจบอกใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกัน คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีก แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับกับ pod cast hongjor เรื่องหลอน